เปิดงานแรกเลยครับเปิดประเดิมงานแรกเลยครับ กับทีมงานมังกรสุรินทร์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอดั้มซิ่งครับผม ไปนี่เหรอ เดี๋ยวซ้ายครับมาถึงที่แล้วครับผม ครับโดย เสี่ยนาฏ เป็นงานแรกเลยครับผม เลฟเจสวัสดีครับ นี่ครับเป็นงานหลวงครับ เดี๋ยวพาไปชม ทางลงกันหน่อยครับผม ประเดิมงานแรกเลยครับนี่ มาถึงที่จุด มุ่งหมายแล้วครับ จุดหมายปลายทาง นี่ครับจะอยู่ ซ้ายมือ ไอ้ขวามือครับ มันมันครับมันเจ๊มัน ลุยงานวันนี้ครับ เปิดประเดิมงานวันแรกเลยครับ ทีมงานมังกรสุรินทร์ครับ มาวิ่งร่วมงานกับ ทีมงานของเสี่ยวสันต์นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำ ของบ้านโคกลำดวน ไปทางไหนอ่ะ ลงนี่ ขับโดย สีเสม มันมาครับเจ๊ พ่อในเจไม งาน200,000คิวครับ นี่เจไมมา จ่ายตั๋วคุมงานเลย เจ๊ <laughs> ทำไมมาช้า เมื่อกี้ไปไม่เห็นเลย เมื่อกี้ไปไม่เห็นเลย เมื่อกี้จอดตรงนั้นไม่เห็นเลย ในรถดำอ่ะ
เดี๋ยวไปเอามา
โอ้นอนหลับแล้ว โอ้รถเยอะจริงๆครับ ประเดิมงานวันแรกเลยครับเนี่ย มันหมานครับ200,000คิวใช่ไหม200,000คิวใช่ไหม เอ็มแม็ก โอ้มาครบทีมเลย ฮะ ไม่ เข้าทางผิดเหรอ เข้าทางผิดบ่
ไม่เห็นรถแมคโครมันเข้าทางนี้ปกติไม่เห็นมันเข้าทาง
มาครบทีม เดี๋ยวรอรถดำ ใครมาวิ่งบ้างนี่ เจ๊ใครมาวิ่งบ้าง
ตอนน้องเขาก็ว่าถูก
ดูกินหมากปาก
แต่ว่าเรายังไม่แน่ใจนะว่าเราจะให้เขาเท่าไหร่แล้วที่เราคุยกันก็คือ
ของดินตรงไหน
ดู
เอามันหมานเจ๊ไว้แล้วมันหมานเด้อ
นี่ไหว้รถก่อนไหว้เจ้าที่ก่อน
ไปที่ก่อนเปิดประเดิมวันงานวันแรกเลย
มันไปเคลียร์ต่อที่แท็กเตอร์
เฮ้ย โกเบมา เมื่อวาน
ล็อกไว้หมดแล้วล็อกงานไว้หมดแล้วเอารถมา
มันมาวันนั้นคันหนึ่งที่เราดูแล้วก็มันมาอีกเมื่อวานคันหนึ่ง
เลย วันก่อนได้ ผมมาถ่าย
พี่เราขึ้นมาจากของเฮียใช่ไหม
วันเดียว
เดินมาตรงนี้นะ
เหลือคันเดียว
นะเสริญ เดินมาตรงนี้เนาะ
ยาวไปถึงนู้น โอ้ยมันในวัดใกล้เลย เมตร70ใช่ไหมเมตรลง เมตร70
เยอะใหญ่ ต้องเอารถมาประมาณ
ไอ้นี่เขาเรา
Snapchat
จะให้คนอื่น
ผมว่าจะ
4-5 คัน
ให้เอามาก่อนประมาณสัก 4 เที่ยวไอ้4
ไม่พูดถึงว่า
คัน
ไอ้ที่ว่ามันเหลือเราแค่นี้เพราะว่า
เอามา4 คันก่อนเนาะ
เราไม่ได้ใส่เราไม่ได้ว่า
เอามา4 คันก่อนเพราะ
ไม่
ถนนยัง
ใช่ใช่เราวิ่งดูก่อน
ครับผม
ให้ได้จูงอีก <laughs> ให้ดันตูดอีก
แม้แต่โจ้ถามทางยังคือ
โอ้เยอะมากเลยครับเนี่ยเอามาดู ทีมงานจากยโส ดูครับฝั่งนู้นครับ
หากล้องมาเอง จะไปมีคนจะไปด้วยเขาว่า
โกเบมา2มา3แล้ว วันก่อนเห็น1คัน นี่เพิ่งมา2ใช่ไหมเนี่ย โกเบ
ครับผม ในกูเบน กูเบ3
วันก่อนเห็นคันเดียว
ที่เขาเรียน ช่วงนี้ยังไม่มีช็อตเด็ดให้หรอกพี่
นั่นแหละ
เดี๋ยวได้วิ่งก่อน
ให้วิ่งก่อน
เดี๋ยวให้วิ่งช็อตเด็ด
ประเดิมก่อน
เขาให้มานะ
ทำงานอัดจาระบีก่อน
เขาไม่มีขาย
อัดหมดเลยใช่ไหมหรือว่าอัดเฉพาะตรงนี้
อัดทั้งหมดเลยครับผม
ทุกวันอัดทุกวันเลย
ครับผม
ขายก็ไม่ขายไม่มีการตอบรับจากคนที่บอกว่าจำหน่าย แต่คนที่เข้าไปก็คือสีว่า
เข้าไป ไอ้เจ้าของคนนั้นแหละโดน ไม่ใช่ตี
นี่แหละเจ้าของโดนฟ้อง ว่านำรถที่ยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้ผ่านการโอนยังส่งไม่เสร็จ ไปปล่อยจำหน่ายที่
เอ้าอันนี้เขามาขุดเลยบ่
ขายต่อ
เดิน
สุ
อันนี้ของบริษัทครับของเสียที่เสียนาดครับ
อันนี้เราปรับตรงนี้ได้
โคมาสุ
สมิธโบครับ
ไหม เซิร์น
เฮ้ยสมมติ
เราปรับตรงนี้ได้ไหมปรับเผื่อเราจะได้เอาของลงด้วย
เกียร์ค้าง
ใช่ให้ไม่ได้ใส่เบรกมือไง
เป๊ะเนี่ยตอนนั้นมันมากมันบอกว่าพ่อขอให้พ่อ
เอ้ยเป๊ะไอ้เป๊ะมาเลย
เป๊ะนะเป๊ะวิ่ง
เป๊ะไม่อยู่แต่ว่ามันบอกว่าให้พ่อมันจะมาว่าบอกว่าให้โทรถามพ่อให้โทรหาพ่อเลยเพราะรถไม่ได้วิ่ง
โป้ยโป้ย
รถแต่รถ
โอ้ฝั่งนู้นรถมีแต่10 ล้อเลย
เออเห็นไหมรับปากตอนนี้ไม่มา
งานอ่ะผมบอกแล้ว
มีแต่10ล้อเลยฝั่งนู้นอ่ะ
ตามเลย
ตะบานรถเสียจอดไว้นะ
โอ้เรารถเขาซ่อมไม่ถึงอันนี้พูดตรงๆนะ บางทีเครื่องใช้
อัดปุ๊บมันพุ่งออกมาเลยนะ ทำการเช็ครถก่อนครับ ก่อนที่จะลงสนาม นี่เขา
ตารีบไปไหน
ไม่เอา มาอีกคันบอก
ไม่ครับตัวนี้อยู่นี่เองครับตัวนี้ ยังจอดอยู่นี่ครับ
มันมีทีมงาน
พอเป็นอย่างนี้ข่อยเสียรถตะดุยเจ้ามาที่ล่ะ
เขาอยากมาวิ่งด้วยนะ เอาไมโครลงอ่ะ เขาล็อกหมดแล้วเนาะ
แล้วจะมาได้เพราะว่ามีรถเจ้ากะลาดเองตะป้านก็สม ตะน้องก็บ่ได้มา มาสองคนเดี๋ยวก็โทรหามาเรื่อยๆ ที่ข่อยบ่รับคนอื่นเพิ่นหยังเพราะว่าข่อยมีรถของบ่ข่อยแล้วนะข่อยก็ว่าอยากให้เพิ่นเฮ็ดงานนะ ตะป้านเพิ่นถ่ายเก๋
วินมาคุมงานวะนี่
โอ้โหเนาะรถเพิ่นเนาะ
วิน คุมงานปลาเยอะด้วยนะ
รีบมารีบมา
จับปลาเลยอ่ะ
ไม่มี
นู่น
ตกปลา
นู่นอยู่นู่นนู่น
เนี่ยต้องให้เอามาเพราะว่ามัน ไอ้นี่มันก็เมียเขาห่วงรถนะ เพราะฉะนั้นมันจะโดยก็รักษา
หมาใครอ่ะ หมาชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
หมาชื่ออะไร
ไหนหมาใคร
ศูนย์
วิ่งเต็มเลยไหม
ด้วย
อัดทุกมุมทุกจุด
โอ้ให้ไปใครมองจนกับเดินเอ๊ะเขาแกนำเด่นเราพอไหนโจ ก็คือให้เอามาอยู่นี่คือไว้ทำทางแค่นั้นแหละเพราะว่ามันวิ่งใหม่ดินมันยังไม่แน่นนะ ยังไงใครขอจาก2 วันน่ะ
ดีดีอย่างหนึ่งเนาะ
ใครขอเช่าจาก2 วันใครก็ไม่ได้ทำงานเยอะหรอก
เราอัดปุ๊บมัน มันออก
นี่ก็งานมันไม่เยอะหรอก
ฝั่งนี้เหมือนกันใช่ไหม
ก็แล้วแต่อันนี้ก็
ฝั่งนี้ก็เข้านี้
ย้ายให้เขา
ออกนี่ อาจารย์ระบี สุดรอ
ให้จะบอยให้จะเอากับไอ้โจนะไอ้โจนะมองดิ้งเฮ้ โทรมาไปเดี๋ยวไปเนี่ย
ถ้าไม่มีจาระบีหล่อเลี้ยงนะ
ครับผม
ทำงานมันจะ สึกหรอหมดเนี่ย
ใช่ครับผม
ได้ใส่พานรถไถไหม
เออ
ขอพานไถไหม
ต้องอัด ทุกวันเลย
ถ้าไม่ใส่มันไม่หนักนะ
ก็อัดทุกวันครับ
ต้องกดผ่านตรงนิดนึงก็ไถกันนะลูกนั่นแหละ ก็เอาอย่างนี้เนาะให้ เอานั้นน่าจะได้เมาสนามกีฬาแล้วก็ไปเอาเนาะ
ทำงานอัดจาระบีก่อน
แล้วแกจริงเอาเราทำเป็นคนที่นุ่มดอกแล้วแกจริงไอ้จงไปลองเลยมันดำนะ
หลังจากทำงานเสร็จก็อัด ทุกครั้งเลยครับนี่ โอ้ ฝั่งนู้นเยอะมากเลยครับพี่น้อง โอ้ สู้อย่างดุเดือดเลย เยอะจริงๆ มาชมบรรยากาศนะครับ บริเวณ ห้วยลำพอกครับผม อยู่กับทีมงานนะครับนี่ บุญประเสริฐ รุ่งเรืองครับ สายแบก สีเมืองใหม่ครับ มาจากยโสครับฝั่งนู้น เยอะจริงๆครับ โกเบมาอีก2 คัน ก่อนหน้านั้นมีแค่1 คันนะครับ งาน ใหญ่ครับโอ้ โหดจัด ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ